ถึงคราวอวสานของรถญี่ปุ่นแล้วจริง ๆ หรือ แพรวไหลรถขุดค่ะนำสาระดีๆเกี่ยวกับรถขุดและรถแมคโครมาฝากคุณผู้ชมนะคะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แพรวด้วยค่ะนี้แพรวได้มีโอกาสไปคุยกับผู้ประกอบการท่านหนึ่งนะคะ ที่นำเข้ารถแมคโครมือสองจากญี่ปุ่นเข้ามาในประเทศไทยนะคะ มาเป็นเวลานานเกือบมากกว่า 10 ปีแล้ว เขาพูดออกมาอยู่คำหนึ่งนะคะ ที่สะเทือนใจคนในวงการอย่างแพรวก็คือคำว่าถึงคราวอวสานของรถญี่ปุ่นแล้ว มันหลุดออกมาได้ยังไงคะ เนื่องจากว่าช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี้ย เนื่องจากเศรษฐกิจในประเทศเราก็อย่างที่รู้กันนะคะ ว่ามันย่ำแย่ ก็เลยผู้ประกอบการหลายท่าน หรือว่าผู้ประกอบการรายใหม่ ที่จะใช้รถขุดแมคโครนะคะ รถขุดรถแมคโคร ก็จะหันเหมาใช้รถนำเข้าจากประเทศจีนซะส่วนใหญ่นะคะ เนื่องจากว่ามีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะคะ แล้วก็มีราคาถูกมากๆนะคะ ถูกมากๆ ย้ำว่าถูกมากๆจริงๆ ถูกกว่าราคาของรถญี่ปุ่นเนี่ยเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวนะคะ จึงทำให้ผู้ประกอบการที่ นำเข้ารถญี่ปุ่นมาเนี่ยขายไม่ได้เลย